พร้อมสู้ศึกตลาด อี วี Toyota เปิดตัวรถยนต์ขุมพลังไฮโดรเจนใหม่ Toyota Mirai สองพันยี่สิบสี่ วิ่งไกล หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แบบไม่ต้องจอดชาร์จไฟ ท่ามกลางความดุเดือดของการแข่งขันในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ที่ทวีความร้อนระอุขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ค่ายรถยนต์ส่วนใหญ่มีการทยอยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าออกมาจำหน่าย ในขณะเดียวกัน Toyota ยังดูไม่ค่อยสนใจในการแข่งขันของตลาดดังกล่าวมากนัก ส่วนหนึ่งคาดว่ามาจากที่ทางค่ายมองว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่นั้นเป็นเพียงกระแสที่จะไม่มีทางเติบโตไปมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายรถยนต์ทั้งหมด แม้ว่าเทคโนโลยีของรถจะมีการพัฒนาไปไกลแค่ไหนก็ตาม อ้างอิงข้อมูลจากคำพูดของอากิโอะ โตโยดะ ประธานบริษัท Toyota Motor Corporation และอดีต ซี อี โอ ของค่าย ที่กล่าวเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ล่าสุดห้องข่าวของ Toyota Global เปิดเผยข้อมูลของ Toyota Mirai สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นรถยนต์ขุมพลังไฮโดรเจนรุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ที่จะถูกส่งลุยตลาดในปีนี้ หลังจากที่ค่ายได้เปิดจำหน่าย Toyota Mirai Generation ที่ สอง ไปแล้ว เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับ สองพันยี่สิบสี่ Toyota Mirai รุ่นล่าสุด มีการอัปเกรดในหลายจุด มีการเพิ่มสีตัวถังภายนอกใหม่อย่าง Elemental Silver อันโดดเด่น เพิ่มโลโก้ Beyond Zero ซึ่งแสดงให้เห็นว่ารถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้น เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ไม่มีการปล่อยมลพิษสู่อากาศ หนึ่งในจุดมุ่งหมายอนาคตที่เป็นกลางทางคาร์บอนของ Toyota มีการติดตั้ง Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ เต็มรูปแบบ ซึ่งรวมไปถึงฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วคงที่ด้วยเรดาร์แบบไดนามิก ระบบช่วยติดตามเลน ไฟสูงอัตโนมัติ Roadside Assist การอ่านป้ายจราจรและการปรับความเร็วอัตโนมัติ รวมไปถึงระบบเบรกฉุกเฉินก่อนการชน พร้อมกับการตรวจจับคนเดินถนน ในส่วนด้านขุมพลังขับเคลื่อนนั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง โดยตัวรถมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน เพื่อสร้างพลังงานไฟฟ้าสำหรับจ่ายให้มอเตอร์ โดยมอเตอร์ขับเคลื่อนของรถนั้นมีขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง เร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ได้ใน เก้าจุดสอง วินาที ความเร็ว top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดจะถูกผลิตจากเซลล์เชื้อเพลิง ที่เป็นการทำปฏิกิริยาทางเคมี ระหว่างไฮโดรเจนและออกซิเจน เกิดเป็นกระแสไฟฟ้าส่งป้อนให้กับมอเตอร์ขับเคลื่อน นอกจากนั้น Toyota Mirai ตั้งแต่ Generation ที่ สอง เป็นต้นมา จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดสองสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง เพื่อจ่ายพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวรถ เมื่อต้องการใช้กำลังไฟแบบเฉียบพลันทันทีทันใด เช่นการเร่งแซง สำหรับเชื้อเพลิงไฮโดรเจนของ Toyota Mirai นั้นจะถูกเก็บไว้ในถังทนแรงดันสูงจำนวน สาม ถังที่ทนแรงดันได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้า เมกะปาสคาล โดยทางด้านหน้าสามารถจุได้ความจุ ห้าสิบสอง ลิตร ทางด้านหลังจุได้ ยี่สิบห้าจุดสาม ลิตร และถังตรงกลางอุโมงค์ใต้ท้องรถจุได้ หกสิบสี่จุดเก้า ลิตร รวมความจุ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลิตร และเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มความจุจะมีแรงดันในถังประมาณ เจ็ดสิบ เมกะปาสคาล หรือราว หนึ่งหมื่น พี เอส ไอ และด้วยเชื้อเพลิงเต็มความจุสามารถพารถไปได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยสอง ไมล์ หรือประมาณ หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ในรุ่น เอ็กซ์ แอล อี ขณะที่รุ่น Limited นั้นจะมีระยะเดินทางสั้นลงมาที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ไมล์ หรือประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ก่อนที่จะต้องหาสถานีเพื่อเติมไฮโดรเจนอีกครั้ง ซึ่งระยะเวลาในการเติมเชื้อเพลิงแต่ละครั้งนั้นจะเฉลี่ยอยู่ที่ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น ซึ่งเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกับการเติมน้ำมันที่เราคุ้นเคย สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Mirai สองพันยี่สิบสี่ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล อี และ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่น Limited โดยราคาดังกล่าวนั้นจะได้สิทธิ์เติมไฮโดรเจนมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนสามหมื่น บาท สำหรับการซื้อ Toyota Mirai สองพันยี่สิบสี่ ในสหรัฐอเมริกา และแน่นอนเมื่อเป็นรถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนในการขับเคลื่อน เชื่อว่าหลายคนก็คงคิดในหัวแล้วว่า รถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้นจะปลอดภัยแค่ไหน สำหรับ Toyota Mirai นั้นได้เข้าทดสอบการชนในปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งได้รับคะแนนสูงสุด ห้า ดาวจาก Euro เอ็น แคป มาตรฐานการทดสอบการชนจากยุโรป คะแนน ห้า ดาวจาก เอ็น เอช ที เอส เอ มาตรฐานการทดสอบการชนจากหน่วยงานบริหารความปลอดภัยบนทางหลวงจากสหรัฐอเมริกา และคะแนน Top Safety Pick Plus จาก ดับเบิลยู ไอ เอช เอส ที เอส พี มาตรฐานทดสอบการชนจากสถาบันประกันภัยเพื่อความปลอดภัยบนทางหลวงของสหรัฐอเมริกา โดยปัจจุบัน Toyota Mirai วางจำหน่ายใน สิบห้า ประเทศทั่วโลก โดยมียอดขายรวมกันแล้วประมาณ สองหมื่นสองพัน คัน ตั้งแต่เริ่มทำตลาดเจนแรกเมื่อปี สองพันสิบสี่ โดย Toyota ตั้งเป้าหมายจำหน่าย Mirai สามหมื่น คันต่อปีภายในปี สองพันยี่สิบห้า และหากเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota ได้บันทึกสถิติโลกที่รองรับโดย Guinness World Record โดยการขับขี่ Toyota Mirai ได้ระยะทางไกลสูงสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร ด้วยการเติมไฮโดรเจนเพียงครั้งเดียว ซึ่งเป็นสถิติรถยนต์ไฟฟ้าเซลล์เชื้อเพลิงที่วิ่งไกลที่สุดในโลก โดยการทดสอบนั้นเกิดขึ้นบนถนนในรัฐแคลิฟอร์เนียตอนใต้เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มิเชล เอมบริก กรรมการตัดสิน Guinness World Record ยืนยันว่าตัวรถมีการทดสอบจริง และมีการตรวจสอบอย่างใกล้ชิดจาก Guinness World Record โดยคำนึงถึงกฎเกณฑ์และขั้นตอนเอกสารที่เข้มงวด และมีการเติมเชื้อเพลิงเพียงครั้งเดียว โดยใช้ไฮโดรเจนไปทั้งหมด ห้าจุดหกห้า กิโลกรัม และใช้เวลาในการเติมเพียง ห้า นาทีเท่านั้น ก่อนจะออกเดินทางเพื่อบันทึกสถิติ โดย Toyota Mirai คันดังกล่าวนั้นถูกขับโดยเวนเกิร์ตนักขับมืออาชีพและผู้ช่วยบ๊อบวิงเกอร์โดยระยะทางการทดสอบนั้นกินเวลาถึง สอง วัน ส่วนด้านการทำตลาดในประเทศไทยนั้น เมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง Toyota ได้เริ่มนำ Toyota Mirai เข้ามาวิ่งทดสอบในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีและระยอง พร้อมใช้โอกาสสร้างความเข้าใจและรับฟังข้อคิดเห็นจากผู้ใช้งานจริง สำหรับเป็นต้นแบบและนำไปต่อยอดขยายโครงข่ายไปยังพื้นที่ต่างๆในประเทศไทย จากนั้นในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม Toyota Motor ได้ประกาศความคืบหน้าสำหรับโครงการผลิตไฮโดรเจน โดยใช้ก๊าซชีวภาพที่ได้จากมูลไก่และขยะอาหารในท้องถิ่น ซึ่งเป็นโครงการที่ทำร่วมกับ ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซึ่งคาดว่าได้เริ่มดำเนินการผลิตแล้วตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยทั้งสองบริษัทตกลงที่จะผลิตไฮโดรเจนโดยใช้ก๊าซชีวภาพ และรถบรรทุกพลังงานไฟฟ้าแบบเซลล์เชื้อเพลิง ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับขุมพลังสะอาดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าในเกมนี้ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่และขุมพลังแบบฟิวเซลไฮโดรเจนนั้น อะไรคือที่สุดของอนาคต เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ระหว่างรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่และรถยนต์ไฟฟ้าไฮโดรเจนนั้น คันไหนน่าสนใจกว่า เพราะอะไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ